พี่น้องครับผมมีเรื่องสำคัญที่จะบอกพี่น้องให้ได้รับทราบและช่วยบอกต่อแชร์ต่อโดยเฉพาะต้องย้ำว่าอย่าเพิ่งรีบลงทะเบียนใช้สิทธิ์รับเงินดิจิทัลถามว่าทำไมผมบอกว่าจะเพิ่งรีบลงทะเบียนเพราะว่าการลงทะเบียนที่ผมเข้าไปดูในแอปทางรัฐนั้นนะมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญมาก นอกจากด้านหน้าบัตรประชาชนยังมีด้านหลังฮะด้านหลังซึ่งถือว่าเป็นความลับส่วนบุคคลของพี่น้องเพราะข้อมูลนี้จะถูกเชื่อมโยงไปยังข้อมูลสำคัญอื่นๆแม้แต่ข้อมูลทางการเงินทำไมผมบอกว่าจะเพิ่งรีบเพราะว่านายกเศรษฐาอนาคตจะเป็นอย่างไรยังไม่มีใครทราบ14 สิงหาคมที่จะถึงนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้อย่างไรก็ไม่มีใครทราบถ้าเศรษฐาอยู่ต่อทุกอย่างดำเนินการได้มันยังพอมีเวลาพี่น้องไปลงทะเบียนนู่นฮะต้นเดือนกันยายนเพราะเดือนกันยายนเขายังเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่15เดือนกันยายนให้มีความชัดเจนให้มีความแน่นอนแต่ถ้าเศรษฐาหลุดใครมาเป็นนายกคนใหม่รัฐบาลชุดใหม่จะเป็นใครรัฐบาลชุดใหม่จะเอานโยบายเงินดิจิทัลเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีใครทราบเลยฮะและปรากฏว่าเกิดถ้าเศรษฐาหลุดเขาไม่บรรจุเงินดิจิทัลเข้าอยู่ในนโยบายชุดใหม่ที่ต้องแถลงเท่ากับพี่น้องเสียข้อมูลสำคัญของพี่น้องไปแล้วเงินก็ไม่ได้ฮะดังนั้นใจเย็นๆนะครับพี่น้องรอให้มีความชัดเจนเสียก่อนค่อยลงทะเบียนเพราะนี่คือข้อมูลสำคัญเป็นความลับส่วนบุคคลของพี่น้องและย้ำนะครับคืนวันที่2สิงหาคมนี้คืนนี้ประมาณ2 ทุ่มมาพูดคุยกับผมนะฮะผ่านไลฟ์ TikTok Live ของหมอวรงค์เราจะมาตีแผ่เรื่องเงินดิจิทัลเป็นการพูดคุยแบบ two way communication ครับวันที่2สิงหาคมตอน2 ทุ่มนี้มาเจอกันครับ